สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaoSai Channel มื้อนี้บ่าวไซจะพาให้พี่น้องไปเบิ่งไปชม วีถีกานดำลงชีวิดเขดชนบทของเผ่าตะลๅง เนาะว่าจะเป็นใดนั้นให้พี่น้อง ไปเบิ่งกันได้เลยพี่น้อง มันชน ก็คืออาหารหมูพี่น้อง อาหารหมูมันก็ล้นอาหารหมูว่าสิ เลี้ยงหมู หมูฮ้องอีหยัง วิธีการเลี้ยงหมูพี่น้อง เลี้ยงหมูอยู่เขตชนบทก็คือทาง เผ่าตะลๅงพี่น้อง วิธีการเลี้ยงไก่แบบชนบทพี่น้อง
Yen ian hay lak ian kon sun lak ba tik peng tik ian han ian hay selak ian hay ian hay iku ando di ian nami hanจะได้ดึงจิหอไป
อันนี้ถือว่าเขาผัดข้าวพี่น้อง วิถีชีวิตการดำรงชีวิตของเผ่าตะเหลียงแบบเขตชนบทพี่น้อง นี่ผัดข้าว เขาตำเอาแล้วก็ผัดเอา
เอ้ยเฮาเนาะ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าได้รับเบิ่งรับชมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไซเด้อพี่น้องเด้อเอาขอขอบใจพี่น้อง